สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศ สบายดียามเช้า มื้อนี้สาวสุกกะสิเอาห้ำลงไปเกลือป่าเนาะพี่น้องเฮาสิได้เกลือป่าทุกตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงเนาะเพราะว่าเฮาได้ขังใส่กระสังน้อยไว้เพิ่นออกไปกินอาหารเศษอาหารใบไม้อิหยังบ่ได้เนาะอยู่ในแต่กระสังเฮาก็เลยต้องเอาห้ำให้เพิ่นเนาะหัวอาหารนะมันเม็ดใหญ่มันเลยคือสิกินบ่ได้เพราะว่าปลาเฮาตัวน้อยๆหนึ่งตอนนี้ก็ยังบ่แน่ใจว่าโตประมาณใดแล้วเนาะ อันเฮาบ่ทันมีอันแนวไปตักให้พี่น้อง FC เบิ่งเนาะเอาไว้มื้อหน้าเฮามีแนวตักเฮาสิไปตักให้เบิ่งมื้อนี้เฮาสิเกลือก่อนเนาะแล้วสาวสุกก็สิไปรีวิวสวนน้อยๆข้างอันหนองสระเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยว่ามีหยังแน่เนาะในสวนที่เฮาปลูกใหม่ที่เพิ่นถมให้นี่เนาะไปอันนี้ก็เป็นห้ำที่เฮาสิเอาไปเกลือปลาเฮานั่นเองถ้วยหนึ่งเนาะไป
เอาบ่บักโมนี่
มาเบิ่งเลยพี่น้องมารีวิวเลยเนาะปอพี่น้องมาเบิ่งบักโมเขาเลยปอใหญ่เร็ว <laughs> พี่น้องใหญ่ไวขนาดเลย นี่มังโมเฮาเนาะแตงโม เป็นลายมากขนาดพี่อยู่นี่ก็เป็นนี่เนาะสองมากนี่ตัวนี้กำลังน้อยอยู่ตัวนี้ ตัวนั้นใหญ่กว่าหมู่เลย นี่พี่น้องหน่วยน้อยๆกำลังเป็นใหม่มังโมลายเนาะอันเฮาซื้อมากินเนาะแตกแล้วน้องน้อยตัวนี้
อืม
สิบ่ได้แนวมาห่อไว้บ่เนาะเป็นอยู่บ่เนาะอันแตกพี่น้องแตกข้างในมังโมลายเฮากินแล้วเฮามีเม็ดมันแม่เพิ่นเอามาซ้ำไว้พี่น้องนี่เลย แล้วก็หน่วยนี้เนาะหน่วยนี้ก็ใหญ่ใหญ่อยู่ พี่น้องมังโมลายแตงโมลาย เป็นลายมากอยู่มากน้อยค่ะนี่หลายๆป้าหน่วยเมื่อกี้นี่ใหญ่กว่าหมู่เลยเนาะอันนี้ก็เป็นต้นมังหุ่งเนาะพี่น้องมากอันเขือ มีอยู่พี่ก็มีมังโมอีก อันนี้เป็นพุ่มมักแตงเนาะส่วนมักแตงนี่ยังบ่ทันได้เป็นเนาะพี่น้องยังบ่ทันเห็นจังหน่วยเนาะ
แตงจริง
มักแตงลายๆคล้ายๆหน่วยมังโมนี่แหละโอ้มังโมเฮาเป็นใหญ่ไปเลยพี่น้องอยู่นี่ก็มีมังโมระวังแต่เพิ่นสิแตกสิเน่าเนาะและก็เครือมันแก้วเนาะนี่ครบสุดสารพัดเนาะอันนี้ต้นมังมีอ้าวน้องคือปลูกใกล้กันแท้
แม่ปลูก
โอ้บัดแล้วเฮาสาวสุกสิมาแบ่งออกเนาะมันใกล้กันเนาะพี่น้องมันใหญ่ขึ้นมังมีหนังเนาะต้นมักเพชรเห็นว่าเป็นต้นน้อยๆแบบนี้ค่ะหมากเต็มเลยพี่น้องนี่เต็มเลยหมักเพชรต้นง่าอันนี้ก็คือมันแก้วหรือว่ามันเทศเนาะแล้วก็สาลี่มันต้นสารพัดเลยพี่น้องเลยโอ้หมากสาลี่เฮากำลังกันที่เป็นมากเลยนี่พี่น้องนี่กำลังเป็นมากกำลังเป็นมากเลยนี่ ส่วนอันนี้ก็เป็นต้นสาลีทั้งเบิดเนาะ เป็นแถวเลยแม่เพิ่นปลูก สาวสุกก็สิมาฮดเนาะพี่น้อง
เครือบักแตง
มาฮดจักเล็กจักน้อยเพราะว่าฝนบ่ตกมาเลย มักแตงจริงยังบ่เห็นออกหมากเนาะ เป็นพุ่มใหญ่แล้ว
ยังบ่ฮอดยาม
งามพี่น้องเอ้ยนี่ งามขนาดเลยแม่เพิ่นใส่ฝุ่นขี้งัวได้ นี่ มีแมลง สาวสุกว่าสิผสมมันสูตรที่พี่น้อง FC บอกมาฮดอยู่เนาะ อันนี้ก็เป็นมะเขือพี่น้อง
มะเขือหน่วยใหญ่
มะเขือหน่วยละโลน้องน้อยเพิ่นว่า
บ่แม่น
ว้าใบใหญ่อีหลีคือสิเป็นพันธุ์ใหญ่อีหลีนี่ แม่นบ่มะเขือน้องน้อยนี่
แม่น
ว้าพี่น้องใหญ่ขนาดเลย
เตรียมเอาไม้มาค้ำเพิ่นว่า
โอ้เตรียมเอาไว้มาค้ำยันหมากใหญ่ยันเครือมันหักเนาะ แล้วก็มันเทศมันอีหยังหลายเนาะต้นมะม่วง
ต้นมะลินไม้เตี้ย
อันนี้เป็นต้นหมากลิ้นไม้หรือว่าหมากลิ้นฟ้าเนาะ แม่เพิ่นเอามาปลูกเนาะ
เพิ่นว่าเป็นมะลินไม้ที่แบบต้นเตี้ยแล้วก็หมากดก
โอ้หมากดกต้นเตี้ยไข่แน่เนาะคือสิเป็นตาได้กินอยู่ต้นเตี้ย
แม่น
ปกติเราเห็นแต่ต้นสูงสูงหั้นนะพี่น้อง เบิ่งเพื่อสิได้เอาเนาะเพื่อสิได้เอามากิน อันนี้ก็เป็นพุ่มหมักถั่ว มันต้นนี่ก็ใหญ่แล้ว พุ่มหมักถั่วนี่ก็งามๆเดี๋ยวจักหน่อยสิเอาอันไม้มาซักใส่เนาะบ่แม่นหมักถั่วพุ่มบ่เนาะหรือว่าหมักถั่วเครือสิเอาไม้มาซักใส่พี่น้องสิได้กินนั่น <laughs> ยามลงนานี่บ่จักฝนบ่ตกต้นไม้ใบตองเฮาก็เหี่ยวเบิดนี่ อันตกมาก็ตกมาหน่อยเดียวพี่น้องเอ้ยสุ่มหน่อยเดียว อันนี้เป็นมักถั่ว อันนี้ก็เป็นต้นงากำลังเป็นดอก เป็นหมากแล้วนี่เด้ต้นงาดำแต่ละปีเนาะเฮาปลูกไว้แหละบัดยามอันเม็ดเพิ่นหล่นหั้นนะพี่น้องเพิ่นสิปลิวไปฮอดยามฝนแล้วเพิ่นสิป่งขึ้นมาเองนะนี่ อันนี้ก็คือต้นสีดากิมจิเนาะน้องน้อยมาปลูกออกแล้วพี่น้อง <laughs> ว่าหลงว่าผิดอีกแล้วพี่น้องสีดากิมจูนี่กำลังออกใบเนาะใบเพิ่นนี่อันบ่คือสีดาบ้านเฮาปานใดเนาะ
กิมจู อืม
ใบเพิ่นสิแตกต่างแบบว่าใหญ่ๆเนาะกำลังแตกยอดโอ้หญ้าก่อนนี่ก็งามเนาะหญ้าเนเปียเฮาแม่นบ่หญ้าเนเปียน้องน้อย
แม่น
ยังบ่ได้แต่พันธุ์หญ้าหวานเนาะอันนี้ก็สีดากิมจุงทางข้างนี่แม่เพิ่นเอายอดอันเอาเม็ดหยังมาฝัง <laughs> อันนี้ก็คืออันโหระพาเนาะพี่น้องนี่ เดี๋ยวกลับขึ้นมาสาวซุกจึงสิมาฮดเนาะไปเอาห้ำไปเกลือป่าเฮาก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นต้นขนุน มันมีหนังพี่น้องกำลังใหญ่บ่เกินอัน2 ปีน่าสิได้กินหมากแล้วนี่เฮาปลูกมานี่ก็เกือบ3 ปีแล้ว อันนี้ก็ต้นมะม่วงยังบ่เป็น อัน เฮาปลูกใกล้กันโพดเนาะพี่น้องเฮาสิกานเอากิ่งเพิ่นไปปลูกใหม่เนาะ กานเอาไปปลูกใหม่ อันนี้เป็นผักคะพี่น้อง น้องน้อยกับโตเกียวปลูกป้าเป็นแล้วได้นี่เป็นพุ่มเลย โอ้นี่ได้ผักติ้วพี่น้อง ต้นนี้แม่เพิ่นเอาไว้ใส่แกงเห็ดโดยเฉพาะเลย เนาะผักติ้วงามขนาดเลย
อืม
มันไกล เอาไว้นี่แหละสะดวกสบาย ขนุนพี่น้อง ลงมาเลยเนาะ แดดอัน7 โมงกว่าเลยนี่พี่น้องโพดโพแดดฮ้อน ฮ้อนแฮงเนาะ สาวสุกสิลงไป
โยนให้โลด โยน แบบสาดให้อะนะ
เนาะสาดให้เลยบ่
อืม
สาดไปเลยพี่น้องเลยมันลงบ่ได้มัน เลิกเพียงกลางขาพี่ได้ขึ้นมาแล้วป่าฮะ ได้เริ่มใหญ่แล้วได้ฮะ เริ่มใหญ่กว่าเก่าแล้วนี่ปลาดุกบ่น้องน้อยมีบ่ปลาดุก
ปลาดุก
โอ้แม่นี่ลีปลาดุกตัวยาวๆบัดแล้วเนาะเดี๋ยว น้องน้อยเพิ่นสิเฮ็ดแยงแล้วสิมาตักให้พี่น้อง FC เบิ่งเนาะ
อืม
เพราะว่าเฮาหาก็เอาลงไปนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิใหญ่ส่ำใด โอ้มากินยุบๆๆเลยพี่น้องเต็มเลยเอาเครือผักบงมาใส่ให้เพิ่นนำ พอสิได้เล็มกินผักบงเนาะ เฮาลงไปฮอดแล้วบ่เดือนนี้เนาะ
ยัง
ยังบ่ฮอดเนาะ พี่น้องเต็มเลยยุบๆๆๆอยู่ ใหญ่ไวเติบ ก็ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง ไม้อันที่เหลืออันนี้แช่น้ำไว้เนาะเพื่อบ่ให้เพิ่นแห้ง อันนี้ก็สีดากิมจุง ไปบัดนี้ โอ้พาไปพี่น้อง FC ไปเบิ่งก่อนหน่อไม้แล้วเพียงเนาะ โอ้ผักคะนี่พี่น้องเป็นแล้วนะอันนี้เป็นเบิดแล้วนะนี่ เป็นก่อเบิดแล้วผักคะฮะ โอ้หน่อไม้เฮากลายเป็นหน่อใหญ่ขึ้นไปแล้ว หากำลังป่งใหม่นี่ก็เต็มเลยนะนี่ กำลังป่งใหม่ อันหน่อไม้หยังก็ลืมแล้วกิมซุง
กิมซุง
<laughs> โอ้จุพี่ก็ขึ้นแล้ว แม่เพิ่นว่าสิให้มันขึ้นเป็นอัน เอ้า ไผน้อมาเอาหน่อนี่ไปกินน้อ อันแม่เพิ่นว่าสิให้มันขึ้นเป็นกอใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยบัดแล้วอันมันจะสิบ่ตายเนาะมันเป็นกอใหญ่แล้วก็เทื่อหน้ามันออกมาเป็นหน่อเฮาก็สิได้เอาหน่อมันไปกินตลอด หรือว่าถ้าเฮาอยากขยายพันธุ์เฮาก็สิมาขุดเอา
บ่ได้ขุด
มันเป็นหลายลำ
มีแต่บักเอาอันนั้นไปแช่น้ำ
บ่ เออบักเอาเนาะ
อืม
บักเอาเป็นต้นเลยคักเลยนี่แซ่บหน่อไม้อันนี้ค่ะพี่น้องนี่โอ้สับลาบอยู่ติหน่อใหญ่หน่อเดียวนี่กินอิ่มแล้วเฮือนเฮาสมมุติว่าไปต้มจ้ำแจ่วบ่หรือว่าแกงนี่หน่อใหญ่หลายหน่อขนาดเลยอ้อมๆอยู่พู้นเนาะคักขนาด
ใบ ก็หลายเนาะ
ใบก็ดกใบก็ดกใบใหญ่
เราสิมาหดก่อนเนาะพี่น้องจักหน่อย หดซำซาฝนตก เพิ่นว่าวันที่ 1วันที่ 2ฝนตก
ก่อนสิขึ้นไปเบิ่งมะม่วงเราต้องรดก่อน เพราะว่าฝนบ่ตก ตอนเช้ามานี้เรายังบ่ทันรดเนาะเพื่อมะม่วงอันนี้นะเบี้ยผักอันนี้ฮูมบ่อันนี้เป็นหมากแตงพี่น้องนี่ผงหมากแตงเนาะอันนี้ก็ผงหมากแตงหรือว่าหมากอย่างนี้แหละหมากแตงหรือว่าหมากโม่
มักถั่ว
หมากถั่วตัวนี้ อันนี้หมากเพชรจินดาพี่น้องกำลังเป็นมาก <laughs> เห็นว่าเนี่ย
บ่แม่นเพชรสีฟ้า
เพชรสีฟ้าวะ
<laughs> จั่งใดเห็นแบบสีฟ้า
เนาะอ้าคือสีฟ้าเดี๋ยวนี้สองหมากพี่น้อง <laughs> สีฟ้ากระเด้สองหมากอันนี้กับเบี้ยง่าเลยนี่
พริกชี้ฟ้า
เออนั่นน่าสิแม่เนาะแล้วเราจึงเอาฝุ่นมาใส่อีกแล้วจึงขุดเป็นขุมเพิ่นเฉพาะหมากแตงหมากโม่นี่เพิ่นรอดตายแล้วเนาะบ่ฮดก็ได้สิฮดหมากสาลี่เนาะเดี๋ยวไปตักมาอีกอันบัวหนึ่งสาลี่เฮายาวเป็นแถวเลย
อันนี้หญ้าเนเปียเรา อั่น เราบักตัวที่มันแก่ลงค่ะพี่น้อง
แล้วขึ้นมาใหม่งามแล้วน้องน้อยเนาะ
แม่น เพิ่นละขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเราสิตัดมาให้งัวเนาะ ตอนนี้ อั่น เอื้อยโตเกียวเพิ่นกำลังไปตัดหญ้าเนเปียมือให้งัว
ตัดหญ้าเนเปียเมื่อเลี้ยงงัวเฮา ฮดซ้ำซ่าถ้าฝนมาพี่น้อง ตอนนี้ไอ้สร้างเฮาก็กำลังเฮ็ดเวียกพี่น้องสืบต่อเฮ็ดหลังคาอยู่เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าให้พี่น้อง FC รอชมเนาะสาวสุขสิถ่ายให้ชมอยู่ พี่น้อง FC เพิ่นก็ เม้นมาว่าอันถ่ายอันบ่าวอ้ายมุงหลังคาให้เบิ่งอีกแน่เพิ่นว่าเนาะเพิ่นอยากเบิ่งเรื่อยๆหั้นนะ
อ้าวต้นมะฮุ่งเราเริ่มใหญ่แล้วนี่
โอ้ใหญ่แล้วจังนั้นก็ได้กินหมากแล้ว ท้ายปี ท้ายปีได้กินหมาก
ตอนนี้โรงเรียนเราพักเนาะพี่น้อง เงียบหลาย ประมาณเดือน9วันที่1เนาะ จดชื่อเข้าโรงเรียน
ฮดสามบัวเนาะ บัวสองบัวบ่พอ บัดขึ้นแล้วเพิ่นก็สิเป็นแถวเลย ไปมาฮดมาหุงเฮาหน่อยหนึ่ง มังนัดก็มีพี่น้องมังนัดกำลังเป็น ไปตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮาสิไปเบิ่งมะม่วงหลายสายพันธุ์นำกันเนาะพี่น้อง และกาสาวสุกจงมะม่วงหน่วยหนึ่งเอาไว้ให้เพิ่นสุกคาต้นแล้วก็สิมาผ่ากินในมื้อนี้เนาะว่าสิแซ่บส่ำใดเนาะไปเบิ่งนำกันมะม่วงใหญ่หน่วยละโลเฮานั่นแหละ อยู่นี่เลยพี่น้องต้นมะม่วงเขียวใหญ่เฮาเนาะที่บ่าวอ้ายเพิ่นเอากิ่งมาต่อใส่เป็นหลายสายพันธุ์เนาะ อยู่นี่เลยกิ่งที่เพิ่นกำลังเป็นนี่พี่น้องบ่าวอ้ายต่อใส่ยังมีสก๊อตเนาะติดไว้อยู่เนาะนี่กำลังป่งยอดตัวนี้บ่ฮู้ว่าสิเป็นมะม่วงอัน แก้วหรือว่ามะม่วงไข่หรือว่ามะม่วงกระสอเนาะบ่าวอ้ายเพิ่นต่อกิ่งใส่นี่เป็นแล้วแล้วบ่าวอ้ายเพิ่นก็ได้เด็ดใบมะม่วงออกเนาะเพื่อให้แดดนี่ส่องเข้าถึงกิ่งที่เพิ่นต่อใหม่นี้ตัวนี้ก็เป็นคือตัวนี้ก็แม่นคือกันพี่น้องนี่เพิ่นป่งกิ่งออกมาแล้วเนาะโอ้ได้ผลเนาะพี่น้อง อุปกรณ์ที่เพิ่นมาต่อกิ่งนี่เพิ่นก็เอามาแต่ฝั่งไทยพุ่นแหละนี่เพิ่นต่อใส่ ปีหน้าสิได้ฮู้ผลพี่น้องว่ามะม่วงต้นนี้นี่สิเป็นแนวใดเนาะต้นเดียวกาสิมีหลายสายพันธุ์ป่งเป็นหมากออกมาเนาะป้าคือสิคัก หาสาวสุกก็ยังบ่เคยเห็นจักเทื่ออันนี้บ่าวอ้ายลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ
รวมมิตร
รวมมิตรเลย อันนี้ก็กำลังป่งนี่พี่น้องยังยอดน้อยอยู่ ยังบ่ทันเห็นปานใดเนาะนี่ยังยอดน้อย กำลังเป็นยอดโอ้ยอดงามๆเนาะน้องน้อยเนาะ
แม่น ตอนนี้หมากม่วงเราก็บ่ค่อยมี <chuckles>
ป่งใหม่ แม่ <laughs> ลอย มีโจรลอยเอาไปกินมื้อละหน่วยมื้อละหน่วยเบิดเนาะพี่น้อง ล่าสุดมีอันหน่วยหนึ่งสาวสุกจงไว้ให้สุกนี่แหละอยู่ๆเพราะว่ามันสุกโพดเนาะแล้วผัดหล่นลงมาถึกไก่ตอดกินดีดีแต่สาวสุกแนมเห็นทันเนาะ
อากาศร้อนส่ำใดสังเกตเหือเนาะ <chuckles>
สังเกตเหือได้เลยพี่น้อง อันนี้บรรยากาศตอนอัน เวลา8โมงเนาะประมาณ8โมงนี่เลยมะม่วงเขียวใหญ่ที่สาวสุกจงไว้เพื่อให้สุกคาต้น อยากลองซิมอันมะม่วงที่ว่าสุกคาต้น ลองเบิ่งเนาะพี่น้องว่าจะแซ่บส่ำใดเนาะ อันเหลือหน่วยเดียวนี่แหละสาวสุกแยงเซาแยงแรงเนาะยันมีคนลักเอาไปกินก่อน หน่วยนี้นี่
5 ขีดบ่
กว่า5ขีด
อืม
น่าสิ6-7ขีดนี่แหละ เดี๋ยวสาวสุกกาสิปอกให้พี่น้อง FC เบิ่งคาต้นเลยเนาะป๊าดโตบาทนี่
เขาอ้ายสั่งเนาะ
บ่อายสั่งว่าให้ปอกคาต้นเลยเด้อว่าซั่น อ๋อพี่น้อง มาเบิ่งเลยว่าสิเป็นตาเหลืองแซ่บส่ำใดเนาะ สุกคาต้นนี่มันจะเป็นรสชาติที่แบบว่า แซ่บส่ำใด
คันปะอีกจักหน่อยก็จักหน่อยไก่ก็หลอยเนาะ
เนาะ จักหน่อยไก่ลอยไปซีมก่อนเฮาเลยเนาะ ปีหน้านี่ป้าส่ำสิเลือกกินมะม่วงในต้นเดียวมีหลายพันธุ์หลายสายพันธุ์
แต่ว่าตัวที่บ่อ้ายเพิ่นเอามาแต่ไทยก็ เราก็ยัง แบบฝนตกจักหน่อยจั่งปลูก
แม่นโอ้พี่น้องนี่ทางก้นเพิ่นนี่สีเหลืองเนาะ สาวสุกแยงเช้าแยงแรงเนาะยันคนมาลอยไปเนาะ <laughs> นี่พี่น้อง นี่เหลืองคักเลยทางนี้เนาะ
อืม
ไปบาดนี้สิเอาไปให้แม่เพิ่นซีมก่อนแม่เพิ่นก็นั่งท่าซีมอยู่ บ่อายก็ไปใส่แล้วเนาะท่าซีมนำกันบ่เนาะ หอมขนาดพี่น้อง สุกคาต้นนี่คือสิแซ่บขนาดเลย นี่มาเจอสาวสุกสังหารแล้วบัดนี้
หอมหวาน
นี่อุ้ย
ละมุนละไม
ละมุนละไมบ่เนาะมื้อนี้ ย่างมาย่างมาเพิ่นว่าตก พี่น้องทางก้นเพิ่นนี่เพิ่นสิสุกกว่าทางหัวเนาะนี่เหลืองๆเลยปะมาชิมนำกัน
สบายดี
นี่พี่น้องให้แม่เพิ่นซีมเลยเนาะ
ซีมบ่โซน
โซนกินบ่โซนน้องโซนก็กินได้บางม่วงได้ความมามัก
แต่ว่าตอนนี้แพ้ท้องบ่
แพ้ท้องน้องหมาเฮากำลังตั้งท้องเนาะตอนนี้เนาะ ถ้าว่าเพิ่นคลอดออกมาเนาะพี่น้องเฮาก็อาจสิได้ให้คนเบิดเลยเนาะ เพราะว่าเป็นหมาหัวสาวเนาะเฮาเลี้ยงบ่ไหว หลายคนเพิ่นก็จองไว้แล้วเนาะไอเซียงเพิ่นก็จองแล้วเพิ่นก็อยากได้ไปเลี้ยงคือกัน มาแม่ซีมเลย บ่อายไปใส่ได้ลงไปลุ่มแล้วเนาะโอ้ขึ้นหลังคาแล้ว
ก็เหลืองคักเนาะ
เหลืองคักขนาดเลย แม่ จัดการเลย ให้พี่น้อง FC เบิ่งดูทางใจเบิ่งโอ้แดงคักเนาะแม่
ใจ
โอ้เป็นไงแม่
แซ่บ ส้มๆหวานๆแม่กินได้
เปรี้ยวๆหวานๆสุกคาต้นเนาะถ้าว่าเอามาบ่มไว้แล้วสิหวานแห้งกว่าเนาะ
อืม อืม
ส่ำนี้แหละพอดีแม่เพิ่นกินได้พี่น้อง นี่เปียกใหญ่ๆเนื้อหลายๆเลยมะม่วงเขียวใหญ่ ซีมเบิ่งก่อนสาวสุกอะ แซ่บ แม่ แซ่บเนาะ
อืม ส้มๆหวานๆ
ถูกใจแม่เพิ่นเลยพี่น้องส้มๆหวานๆเนื้อหลายๆเนี่ย
อืม คันหวานหลายแม่ก็กินบ่ได้อันนี้ส้มหวานๆแล้วกินได้
แม่ พอดีกินได้เลยเนี่ยแซ่บทำนี่
เออๆ
ในมันเอาไปปลูกเนาะ
ง่ายมากเนี่ยเอาไปปลูกก็ ได้พี่น้อง
อืม
กรอบแซ่บ
แม่เป็นคนขังไก่บ่อ้ายเป็นคนปล่อยไก่
<laughs> คนหนึ่งขังคนหนึ่งปล่อย ใครแต่ว่าต้นข้าวอันเฮามันใหญ่นี่แล้ว กรอบ
ก็ยาวแล้ว
ทั้งแคมนี่สิกรอบๆทั้งในนี่สินุ่มๆ
กรอบนอกนุ่มใน
ครับ นะ <laughs> คล้ายๆทุเรียนเลย ครับ
ต้นนี้ก็แม่นนี่มะม่วงใหญ่นี่
มันเนาะ
แม่นล่ะ
กำลังเป็นอยู่ตอนนี้ก็
กินกับข้าวเนาะแม่เนาะ
แซ่บ
อืม
กับข้าวก็ได้ส่ำนี้แม่เพิ่นมักส่ำนี้เลยบ่หวานแรง กรอบ
ข้าวเหนียวมะม่วงแบบกินคนเดียวก็บ่เบิด
<laughs> พี่น้อง หน่วยเดียวนี่กินอิ่มเบิดครอบครัวเลยเนี่ย
แม่น
จ่งไว้ให้บ่าวอ้ายเพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วแล้วก็ น้องน้อยโตเกียวเนาะ หน่วยใหญ่เนาะแม่เนาะคักเนาะ
ที่นั่งประจำของนางโบ้
อัน <laughs> ก็คืองออยู่หั่นเลยอันพี่น้อง ถ้าว่าเพิ่นบ่หล่นนี่ต้นนี้นี่ได้ประมาณเกือบ20หมาก
อืม
30หมาก อันนี้ลมพัดแรงเพิ่นอยู่วังหัวลมเลยเนาะหล่นลงมาหน่วยส่ำ3นิ้วก็หล่นเนาะแม่เนาะ
บ่มีแนวบดบังเลยลมบัดมา สะเหล่า สะเหล่าตั้งแต่ดอกปีนี้พัดลมหลายก็บ่จังบ่จัก
ให้แม่เบิ่งอีกก่อน แซ่บ ติดใจเลยแม่เพิ่น <laughs> หน่วยสุดท้ายแล้วนี่ไงพี่น้องอ่ะ ได้พันได้แนวแล้ว ในสองในนี้แล้วที่ว่าสุกคาต้นเนาะ ตัวก้อนๆนะเพิ่มๆเนาะ ครับ หากเพิ่นสิแมงหน่อยหนึ่งเนาะ อันนี้หาหน่วยที่ว่าน้อยแล้วได้นี่ค่ะน้อยกว่าหมู่แล้วได้หน่วยใหญ่อันกว่านี้มีอีกเนาะแม่เนาะหน่วยที่ว่าหล่นอันไก่ตอนเนาะใหญ่กว่านี้เนาะ
มีได้หน่วยละโล
มีหน่วยละโลนะ
หลอยแล้ว
<laughs> เจอสอยไปก่อนแล้ว มาจับเอาก่อน แซ่บหลายพี่น้องมะม่วงสุกคาต้นเนาะแม่เนาะ
อืม
แซ่บกว่ามะม่วงที่เราเอามาบ่ม มันก็บ่หวานแห้งแม่ว่าเพิ่นกินได้เปรี้ยวหวาน และก็กรอบกินแบบบ่ปากบ่ติ่งเลยพี่น้องตอนนี้ <laughs> อิ่มแล้วสองวิง
<laughs> สองปิ้งแล้วอิ่มแล้วแม่ <laughs>
ติ่งแต่ปาก
สาวสุกก็ยังอิ่มละ
ติ่งแต่ปาก
<laughs> เดี๋ยวสาวสุกกาจะขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขเซโน Beauty เด้อและขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่บ่ข้ามโฆษณาช่องสาวสุขเพื่อให้สาวสุขมีรายได้เด้อสบายดีบ๊าย